แล้วก็น้ำแปดกระป๋องจากพี่ยาย
<laughs>
เฮ้ย เสียงร้องด้านหน้า เสียงใครไม่รู้ เอี้ย
ตาย
มันร้อยยังไงนะ
ตาย
ว่านั่นไง ล้ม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 
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่ง อย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดัน
ถอยมาฝั่งนี้ ผมถอยมาฝั่งนี้
ยิงโอขวายิงโอขวาไป
โอเค
ตายตายไอ้หนึ่งโดนระเบิด เอ็ม เค ตายแล้ว ตัวนึงอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เสียงพี่ร้องใช่ไหมนะ
ไม่ไม่มันเสียงมันเลย
มันเหมือนมันถอยไปฝั่ง
มียาชุบอ๋อมียาชุบ ไม่หมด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 